อ่ะอิงฟ้าชาลอตวันนี้มาร่วมงาน เป็นไงรู้สึกไงบ้างได้มาร่วมงานนี้
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้เป็นปีที่สามที่เราได้มาร่วมเดินขบวนแล้วก็กิจกรรมสำหรับเอ่อ Pride Month ในเดือนนี้ค่ะ
อ่าฮะ อืม
จริงๆพวกเราก็อย่างที่บอกว่ามาปีที่สามแล้วก็คอยเป็นกระบอกเสียงให้อยู่ตลอดค่ะ แล้วก็คิดว่าจะคงมาทุกๆปี ถ้ายังคงมีแบบจัดงานนี้อยู่
อ๋อเหมือนเราสองคนก็เหมือนช่วยเป็นกระบอกกระบอกเสียงให้ ให้ชาว แอล จี บี ที คิว มาตลอดเลยเออเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากคนที่ไม่เคยอยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนี่ยตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าก็อยู่ในกลุ่มแล้วแล้วก็รู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถจำกัดเพศแล้วก็แบบจำกัดความได้ว่าเราจะชอบคนเพศนี้หรือว่าเพศไหนแต่คืออยากให้ทุกคนมองว่ามันคือมนุษย์เหมือนกันที่มีความรู้สึก แล้วก็อยากให้หลายๆคนได้แบบเปิดกว้างมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ดีใจที่ทุกๆคนให้การยอมรับแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเปิดกว้างมากกว่าเดิมแล้ว
เอออิงฟ้าล่ะ
ก็จริงๆเพราะว่าปีนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนว่า เพราะว่าปีนี้คือการเฉลิมฉลอง เพราะว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านของกฎหมายสมรสเท่าเทียม
เออ
แล้วก็ได้ข่าวดีกันมาเยอะอยู่พอสมควร ซึ่งจริงๆเป้าหมายของเราก็คือ เราไม่ได้ต้องการอะไรอย่างที่บอกก็คือเราแค่อยากได้รับการคุ้มครองสิทธิต่างๆให้ได้เท่าเทียมกัน ปีนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มันมาและใจมันมาแล้วเรารู้สึกได้ว่าคนในกลุ่มของเอ่ออย่างพวกเราชาวสีรุ้งหรือว่า แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยปีนี้เราเห็นการยอมรับแล้วก็กล้าที่จะเปิดเผยตัวเองมากขึ้น
อืม
โดยที่เราไม่ได้สนสายตาว่าใครจะมองพวกเรายังไง และเรารู้สึกว่าครอบครัวของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยคือยิ่งใหญ่มากขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ปีก่อนที่เรามาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
นอกจากสมรสเท่าเทียมแล้วอะเราตัวเราเองเราอยากผลักดันในเรื่องไหนบ้างอีกบ้าง
คือจริงๆ เพราะว่ามนุษย์เราอ่ะอยู่กันด้วยความให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่านี้แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายที่เราอยากให้ได้พอถ้าสมมติกฎหมายเท่าเทียมผ่านแล้วว่าเขาว่าการใช้ชีวิตของคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมากแล้วนอกเหนือจากเอ่อการยอมรับซึ่งกันและกันที่เราไม่ต้องมานั่งบอกว่าเอ้ยเราคือเพศอะไรอยู่ในกลุ่มหมวดไหน เราสามารถเป็นตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าอะไรเพราะปกติจริงๆต้องบอกว่าทัศนคติของบางคนโดยเฉพาะในกลุ่มข้าราชการหรืองานต่างๆ ก็ยังถูก เอ่อเขาเรียกว่าการมองแบบเหยียดอยู่ในในเรื่องของเพศสภาพ สิ่งที่นอกเหนือจากการสมรสเท่าเทียมเราก็อยากได้รับการยอมรับหรือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่า
อืม
ของหนูอยากเป็นในส่วนของอาชีพมากกว่าค่ะทุกอาชีพก็คืออยากจะให้เอ่อเปิดกว้างแล้วก็เปิดรับเอ่อกลุ่มสีรุ้งมากๆเพราะว่ายังมีหลายอาชีพอยู่ที่อย่างที่ฟ้าบอกว่าถูกเขาเรียกว่ากีดกันแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่เพียงเพราะว่าเพศสภาพก็คืออยากจะให้หลายๆคนหลายๆอาชีพได้มีความเอ่อเรียกว่าเปิดกว้างมากขึ้น
อยากจะบอกใครหน่วยงานอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมอยากจะฝากบอกอะไรไหม
จริงๆก็น่าจะไปถึงเรื่องของรัฐบาลเลยละกัน เพราะว่าหน่วยย่อยเนี่ยก็คงจะไม่ได้แก้ปัญหาได้ดีที่สุด
อืม
สุดท้ายแล้วฟ้าว่าถ้าสมมติว่าในเรื่องของการผ่านฉลุย ในเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียม ถ้ามันเป็นแบบเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ มันก็คงจะเป็นการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาที่น่าจะถูกต้องที่สุดแล้วอะ
เออ ค่ะ
ถ้าถามถึงความรู้สึกของตัวเองในฐานะนักแสดงในวงการบันเทิงมันก็เริ่มเปิดโอกาสมากขึ้นเนาะแบบซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ในฐานะนักแสดง
อะไรนะ
เออแบบงานในวงการบันเทิงมันก็เปิดโอกาสให้มากขึ้นนะทั้งซีรีส์วายทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งแบบเออ
ก็เป็นมุมมองของเรื่องของความสุขอะอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ผู้บริโภคแต่หนูอะสำหรับเราเราเราอยู่ในกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว พลัส อยู่แล้วด้วยรู้สึกดีใจที่ เอ่อมันทำให้นักแสดงหลายๆคนที่เขาเป็นเขาเรียกว่ากล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นในหลายๆซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยูริหรือกลุ่มวายต่างๆอะไรเงี้ยเราจะเห็นมากขึ้นหลากหลายที่เอ่อจากเมื่อก่อนนะจะต้องมีการแบบว่าเบรกตัวเองลงในเรื่องของ character หรือตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ในสมัยเนี้ยเราสังเกตว่าทุกคนสามารถเป็นตัวเองได้หมดเลยแล้วก็เป็นที่ยอมรับแถมมีคนรักมากขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีเอ่อพอปีนี้เราได้มาเล่นซีรีส์ในในเอ่ออย่าง Club Friday Love Bully อันนี้ก็จะสะท้อนสังคมให้เห็นเช่นเดียวกันในมุมมองของเรื่องยูริที่หญิงหญิงหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ยอมรับก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ช่วยตีแผ่แล้วก็ได้สะท้อนให้สังคมได้เห็นในมุมมองของความรักหลากหลายเพศอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นฝากงานนี้หน่อยละกัน ฝากงานนี้หน่อยฝากงานนี้หน่อย
ค่ะ งานนี้คืองาน Pride
พายมาใช่
ก็ฝากงาน Pride Month ด้วยนะคะ ก็เป็นปีเป็นเดือนแห่งความสุข แล้วก็เอ่อสีสันให้กับทุกๆคนนะคะ เป็นความสนุกสนาน เพราะว่าหลายๆคนก็อย่างที่บอกว่าได้มีความเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ สามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ขายของนะ
ค่ะก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆงาน Pride Month เนี่ยในเดือนนี้เราไม่ได้เฉลิมฉลองกันแค่เรื่องของสมรสเท่าเทียมหรือว่าความหลากหลายทางเพศแต่ว่ามันเหมือนเป็นการมาเฉลิมฉลองในการที่เราได้เป็นตัวเองมากกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลใดนะคะก็เราสามารถที่จะอยู่บนโลกนี้ได้ด้วยความเท่าเทียมไม่ใช่แค่เรื่องของความรักเรื่องกฎหมายอย่างเดียวแต่ว่าเราอยากให้มีการยอมรับซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันโลกมันจะได้น่าอยู่มากขึ้นอย่างเช่นวันนี้แล้วฟ้าก็หวังว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นโลกเรามันจะได้โอเพนแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขมากขึ้น
ค่ะถามเรื่องละครที่จบไปนิดนึงซีรีส์ที่จบไปนิดนึงเป็นไงบ้าง
แม่กุหลาบ
feedback แม่กุหลาบ
โอ้ยดีเกินคาดค่ะดีเกินคาดเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้ เมื่อกี้ที่เดินเข้างานก็คือคนก็เรียกว่าแม่กุหลาบมากกว่าเรียกว่าอิงฟ้าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกการตอบรับที่ดีมากๆจริงๆค่ะดีเกินคาดมากๆค่ะ
ชินยังคะที่มีคนแต่เรียกแต่แม่กุหลาบแม่กุหลาบไป
ชินคือก่อนหน้านี้คนอ่ะเวลาเจอหนูอ่ะจะถามเรื่องงานแต่กลายเป็นว่าถามว่าใครเป็นลูกแม่ราตรีใครเป็นลูกแม่ราตรีก็ทำให้หนูรู้สึกว่าเออละครเรื่องแรกที่เราได้เกียรติมาเล่นกับทางช่องวันอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆได้ผลตอบรับดีอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ฟ้าทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจกับเรื่องนี้ก็หายเหนื่อยไปด้วยกัน
เออ
เป็นยังไงบ้างที่ feedback เรื่องการแสดงเราทุกคนแบบชื่นชม
ชื่นชมมากเปิดมาเรื่องแรกก็ปังเลย
ขอบคุณมาก หนูก็สัญญาว่าหนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ในโอกาสในต่อๆไปหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม เพราะว่ายังมีผลงานด้านการแสดงละครภาพยนตร์ในปีนี้อีกหลากหลายให้ทุกคนได้ดู
เห็นว่าเราอินจัดถึงขั้นแบบว่าพี่อ้อมช้ำเลือดช้ำหนองเลยอย่างเงี้ยเออ
ทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าพี่อ้อมเหมือนว่าแบบช้ำง่าย แล้วว่ามันจะมีบางวันที่ไม่ว่าจะเป็นแขนขาอะไรเงี้ย เราเล่นกันจริงๆ แทบจะไม่ได้ใช้ stand in เลยในเรื่องนี้ มันแบบล้มลุกคลุกคลานฉากใช้ความรุนแรงในด้านการตบตีหรืออะไรเงี้ย เราก็เล่นกันจริงๆ เพื่อที่จะพี่สันเขาแบบค่อนข้างโหดด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบอยากให้ผู้ชมได้คุ้มค่าที่สุดสำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ชาลอตได้ดูแม่กุหลาบบ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
ได้ดูค่ะได้ดูก็ได้ดูตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแล้วก็จนถึงตอนจบก็ดีใจที่แบบว่าละครซีรีส์เรื่องนี้ก็คือหลาย ๆ คนให้ feedback ได้ดีมากๆ แล้วก็รอติดตามการแสดงของพี่ฟ้าแล้วคือหลาย ๆ คนก็อยากจะเห็นใน part กับนักแสดงของพี่ฟ้าว่าจะเล่นในบทบาทไหนได้อีกบ้างเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ก็การันตีฝีมือการแสดงของเขาอยู่แล้ว
แล้วเราอยากแบบอยากไปอยู่ในหอบุปชาติกับเขาบ้างไหมเพราะหลายคนก็อยากสมัครเข้ามากเลย
เขาเป็นนายแม่แล้วนะตอนจบ
เออหนูดูดีกว่าหนูดูเป็นคนรับชมดีกว่า
เออแต่เรามีละครซีรีส์คู่กันด้วยปะเออ
ใช่ค่ะ Club Friday
ยังไงบ้างตอนนี้
ก็
ก็จริง ๆ ปิดกล้องไปเมื่อวานค่ะ รักให้ร้ายเอ่อ Love Bully The Series ก็จะได้ติดตามกันในวันที่ เจ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะสามทุ่มครึ่งทางช่องวัน
เออเนื้อเรื่องมันเข้มข้นอะไรยังไงบ้างเธอมันเป็นแนวไหน
เราเรามาเรื่องเนี้ยเฉพาะเดือน Pride Month โดยเฉพาะเดือนนี้เลย
อ่า
เพราะว่าเราสะท้อนให้เห็นอย่างที่หนูบอกไปว่าเรื่องของหญิงหญิง
อืม
มุมมองตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully มันจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายจริงๆเราเคยเล่นด้วยกันมาแล้วรอบนึงแต่ว่านั้นจะเป็นแบบรัก
อืม
puppy love อันนี้เหมือนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพวกเราอิงล็อตก็คือจะเป็น feel เหมือนเราเติบโตขึ้น แล้วก็เจอเนื้อเรื่องที่มันยากขึ้นการแสดงยากขึ้นดราม่ามากขึ้นก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะเป็นยังไง
อืม แสดงว่ามันก็ต้องมีหลาย ๆ เรื่องที่สอดแทรกในละไอซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องของการผลักดันหรือเรื่องอะไรต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว อย่างนี้ไหม
เยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ทุกคนมารอดูเพราะว่ามีแค่สี่ตอน
มันมีแค่สี่อันที่พูดไปก็คือไม่ได้ไม่ได้ลุ้นแล้วอะไรเงี้ยอยากให้รอลุ้นกันวันที่เจ็ดนี้จะถึงนี้มากกว่าค่ะ
เออเอางั้นให้ฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ Club Friday นะคะจากพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็คือพี่ก๊อฟตั้งใจทำมากๆเลยพวกเราอิงล็อตก็อยากจะนำเสนอในมุมมองของความรักหญิงหญิงตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยเฉพาะการยอมรับในสังคมนะคะก็อยากให้ทุกคนรอดูการพัฒนาด้านการฝีมือด้านการแสดงละครของพวกเราด้วยละกันค่ะวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
เองค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามพี่อิงฟ้านิดนึงเหมือนพี่ณวัฒน์เขาเหมือนพูดมาว่าแบบไม่ค่อยอยากให้เราเล่นละครแล้ว
เออเหมือนจะไปให้เหมือนจะให้อิงฟ้ารับแล้ว
อ๋อ หนูว่าเขาอะ คงจะนำเสนอในการพูดให้มันดูจะพูดว่ายังไงอะสิ่งที่เขาจะสื่อหมายถึงว่าในปีนี้มันน่าจะเต็มหมดแล้วเพราะว่าหลังจากที่เราปิดกล้องเมื่อวานก็จะมีเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมมารอต่ออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขาก็กลัว ว่าถ้าสมมติว่าหนูเล่นเยอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วมันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงหมายถึงว่าปีนี้น่าจะจบที่เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมแล้วก็ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ซึ่งจริงๆโปรเจกต์ปีหน้าก็มีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ
ก็คือแฟนๆจะได้เห็นอิงฟ้าในบทอื่นๆอีกแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะ
แต่เป็นในปีหน้า
ใช่เพราะว่าตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าเหมือนเราเล่นเราถ่ายติดกันมากๆแล้วก็ยังเคลียร์ตัวเก่าๆออกไปไม่หมดเพราะว่าก่อนหน้าที่จะถ่ายบางกอกคณิกาคือไปถ่ายเรื่องเอ่อ The Parade มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Paradise Zone ซึ่งเราก็ มาต่อบางกอกคณิกาเป็นแม่กุหลาบแล้วก็มา Club Friday ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหยดฝนกลิ่นสนิมต่อก็เลยอาจจะต้องมีเวลาให้เราได้เคลียร์ตัวละครเก่าๆออกไปบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีงานแสดงติดต่อเราเข้ามาเยอะ
เยอะเยอะค่ะจริงๆทางเอ่อพี่ป้อนอะไรเงี้ยค่ะเอ่อทางช่องวันอะไรเงี้ยก็มีแบบอยากให้เราติดต่อว่าเฮ้ยอยากให้เราเล่นซีรีส์หนังผีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รอคิวเราว่าพี่ณวัฒน์จะให้เมื่อไหร่ซึ่งเราก็อ้อนๆกันอยู่ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยังติดใจในการเล่นละครอยู่ใช่ไหม
สนุกค่ะหนูหนูรู้สึกว่าพอเราได้ไปทำงานกับเอ่อพี่ในวงการบันเทิงหลากหลายคนอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่างได้สังคมใหม่ๆด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของคนใน part ด้านนางงามเรา complete ไปแล้วอ่ะนักแสดงเราก็อยากแบบเล่นจนกว่าเราจะได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแบบ confirm ว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะไรเงี้ย
อย่างอย่างการปฏิเสธในปีนี้มันมันจะเสียโอกาสไปไหมอะคะ
มีมีปฏิเสธไปบ้างหรือยัง
มีไปบ้างแล้วค่ะมีไปบ้างแล้วจริงๆก็เหมือนเท่าที่ทราบจากทางบอสณวัฒน์ก็คือมีหลากหลายช่องหรือว่าหลายค่ายได้ส่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคืออาจจะด้วยพล็อตเรื่องหรือว่าตัวละครไม่ได้แตกต่างจากที่เราเล่นไปเขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้รับในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่กับช่องอื่นๆเราก็ยินดีร่วมงาน
รับค่ะแล้วเป็นอิสระค่ะฟรีแลนซ์เลยสำหรับด้านการละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณพ่อนวัดจะบอกว่าเบรกไว้ก่อนแต่เรายินดีรับ
ตัวพี่อิงฟ้ามี พี่อิงฟ้ามีแบบเสียดายไหมแบบไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย
บางงาน
อ๋อถ้าในปีนี้คิดว่าไม่ไม่ได้เสียดายเพราะว่าหนูก็อยากให้ airtime ของตัวละครที่เราเล่นเขาได้ได้มีเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามีทีๆติดติดกันเกินในปีนี้กลัวว่าคนจะลืมตัวละครอย่างแม่กุหลาบเงี้ยหนูก็ยังรักและหนูก็ยังอยากให้เขาได้อยู่ใน airtime ในกระแสหลายๆคนอยู่ยังไม่อยากให้หายไปถ้ามีตัวละครใหม่ๆมาก็อาจจะให้แบบมีเวลาเว้นนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยให้ให้ได้ airtime ของตัวละครเต็มที่อะไรเงี้ย
ถ้าใครอยากได้อิงฟ้าไปร่วมงานนี่คือปีหน้าเลยอย่างเดียวตอนนี้
ตั้งแต่มกราคือได้เลยค่ะ
เออ
เออโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะแล้วถามชาลอตนิดนึงแบบว่าเห็นว่าเราแบบว่ามีการอยากจะหวนกลับมาสู่เวทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงยังไงบ้าง
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือเราก็ไม่ได้ตัดโอกาสตัวเองในการจะกลับมาประกวด หรือว่าทำอย่างอื่นในวงการบันเทิงก็คือจะดูกระแสตัวเองไปเรื่อยๆว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ในต่อๆไปในอนาคตจะมีแบบ ว่า way ไหนให้เราได้ได้ลองทำดูอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพูดถึงการประกวดนางงามถามว่าประสบความสำเร็จไหมสำหรับหนูประสบความสำเร็จนะถ้ามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยก็อยากจะเอ่อดูดูไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะแต่ยังไม่ได้ confirm ว่าจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ใจเราแบบอยากมากแค่ไหนคะ
มันห้าสิบห้าสิบค่ะถึงว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้จะต้องมาให้ได้อะไรเงี้ยคือแค่มีความแบบชั่งใจว่าถ้ามาจะเป็นยังไงแล้วถ้าไม่มาจะเป็นยังไงคือเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยเวลาคนถามก็จะแบบก็ห้าสิบห้าสิบแต่คนจะบอกว่าเอ้ยกลับมาแน่นอนเนี่ยก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ากลับมาไหมก็จะรอดูตัวเองใน
เออ
part อื่นๆไปก่อนค่ะ
แฟนนางงามหลายคนพอได้ยินแล้วแบบอุ้ยตั้งตารอชาล็อตคืนสู่เวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เฝ้ารอต่อไปก่อนนิดนึงแล้วกันขอขอทำตรงนี้ก่อนเพราะว่ายังมีเอ่อซีรีส์หยดฝนที่ยังต้องถ่ายอยู่แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกมากมายที่กำลังเข้ามาด้วยค่ะ
แล้วเราติดตามต่อไป
รอติดตามต่อไปหนูเพิ่งยี่สิบห้าเองใจเย็นๆ
เอออดใจรอก่อนนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เอาใจรอก่อนค่ะ
ใจเราอยากไปถึงจุดไหน
เอ่อถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแบบว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นนางงามก็ได้หรือว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ได้หรือว่าผลงานการแสดงที่จะเข้ามาก็อยากเห็นตัวเองเล่นเป็นบทบาทอื่นๆอีกมากมายเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนที่เล่น Club Friday ก็ต่างจากที่ผ่านมาที่เคยเล่นก็จะฉีกไปเลยก็อยากจะให้หลายๆคนได้ติดตาม Club Friday แล้วก็ซีรีส์ที่เราจะ on ด้วยเผื่อจะเป็นแนวใบเบิกทางให้หนูได้แบบมีการแสดงอื่นๆอีกมากมายเข้ามาค่ะ
คือเราตั้งเป้าเวทีอินเตอร์ไว้เลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องต้องตั้งอย่างนั้นแหละ ใช่ก็ต้องคือถ้าจะกลับมามันต้องตั้งแบบให้สูงเข้าไว้ก่อน
เออ อะไรมันคือการที่ อะไรคือทำให้เรายังแบบชั่งใจห้าสิบห้าสิบอยู่มันมีปัจจัยอะไรไหมคะ
โอ้ จริงๆอย่างที่บอกว่าอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งในในนามอาจจะสายสะพายหรือว่าในนามชื่อที่แบบชาล็อตออสติน
อ่า
from Thailand อะไรประมาณนี้ค่ะ
ได้ค่ะ อินเสิร์ตสักครู่นะคะ
Welcome to Star Society.